สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแกะของขวัญจากน้องอายนะคะ ก็น้องอายนะคะ ใส่กล่องนี้มาเลยนะคะแต่ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็แสงรบกวนอะไรนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน ได้ยินเสียงไหมคะ มันดังกรอกกรอกกรอกแกรกเหมือนเป็นเม็ดเม็ดเลยค่ะ มันน่ากินได้ไหมเนาะมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเทใส่กระป๋องนี้นะคะ ล้างแล้วนะคะทำความสะอาดล้างหมดเรียบร้อยแล้ว ว้าว โอ้โห เดี๋ยวให้ดูค่ะมันคืออะไรมันหล่นเพ่นพ่านมาแล้วค่ะ มันไม่เห็นใช่ไหม งั้นเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก็ได้ มันคือลูกแก้วค่ะ ทุกคนคะมันคือลูกแก้วค่ะ แล้วก็มีอะไรมีจดหมายไหม มีจดหมายด้วยค่ะ นี่ค่ะจดหมายเขียนว่าจากน้องอายหนูส่งของไปให้พี่มดค่ะ หนูรักพี่มดมากเลยค่ะ หนูส่งของก็คือลูกแก้วนะคะ เม็ดสวยและก็เม็ดไม่สวยค่ะ ถ้าพี่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ หนูไม่ รู้นะคะ ไม่รู้อ่านไม่ออกค่ะ เป็นลูกแก้วสวยมากค่ะ ขอบคุณน้องอายมากเลยนะคะอ้าว นึกว่ามีเม็ดสวย ใช่เนี่ยเม็ดสวย2 3 2 3 4 4 5เม็ด6เม็ด6เม็ดนะคะที่เป็นโอ้ขอ ส่งของให้น้องอายนะคะ พี่ชอบมาก ต้องขอโทษด้วยนะคะ ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ นี่ค่ะน้องอายคะถ้าใครกดไลค์ อีเมลให้พี่นะคะ พี่จะให้ สมุด นิทานไปเลยค่ะ นิทานเรื่องดร.แรมบิดขบวนการพิทักษ์ฝันนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องขอลาแค่นี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย